วารินทร์บัววิรัตเลิศนะครับโหนทหารโหนคณะรัฐประหารนั่นนะครับฟันธงปีห้าเก้าจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญบางตำแหน่ง แล้วรัฐบาลจะอยู่ได้จะผ่านพ้นอุปสรรคจริงหรือไปกันอีกโหนหนึ่ง
ค่ะ
โหนใหญ่เช่นกันบุศรินทร์ปัทมาคม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นหัว
โหนบุศรินทร์
ค่ะ
โหนบุศรินทร์นั้นนะครับ ไปฟันธงในรายการรายการหนึ่งของมติชนทีวี
ใช่แล้วนะคะพูดถึงดวงเมืองปลายปีนี้ต่อปีหน้า
สรุป ใช่
อืม
สรุปก็คือปีห้าเก้าเศรษฐกิจจะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
การเมืองจะเกิดการปฏิวัติซ้อน
นี่แหละจะเกิดการปฏิวัติซ้อนภายในปีห้าเก้า
และห้าเก้าจะเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดในรอบสิบสองปี
โอ้โห
สวนสวนทางกันสนั่นหวั่นไหวดังนั้นดังนั้นไปฟังคำทำนายของโหนบุศรินทร์ให้สัมภาษณ์ทางมติชนทีวี
สวนทางกับโหน วารินเลยนะ
ได้ชมแค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะเชิญครับ
คือ โหราศาสตร์เนี่ยนะครับมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยสถิติ การโคจรของดวงดาวนะครับซึ่งจะมีผลกระทบต่อดวงเดิม ดวงเดิมของบ้านเมืองเราคือดวงที่ตั้งแต่เริ่มตั้งกรุงเทพนะครับ คือวางเสาหลักเมืองตั้งแต่วันเกิดของดวงเมืองเนี่ยนะครับความสำคัญของดวงเมืองเนี่ยอยู่ที่ ผมขอเขียนหน่อยนะครับครับคือวันวันที่ตั้งดวงเมืองเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนพศ สองสาม สองห้า นะครับ ปีขานฮะ จุลศักราชหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะครับ ดวงเมืองนี่เกิดวันอาทิตย์นะครับเกิดวันอาทิตย์ ปัญหาของดวงเมืองเนี่ยคือเรื่องใหญ่สุดคือเรื่องของความไม่สามัคคีกัน ซึ่งในสังคมไทยเราเนี่ย จะพบได้ว่ามีสองพรรคในหนึ่งพวกเสมอ ความไม่สามัคคีกันเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน ตรงนี้นะครับ ดวงเมืองนี้มีดาวอาทิตย์กุมลักวัตถุประสงค์ของคนที่ให้เลิกดวงเมืองเนี่ยต้องการให้ประชาชนรักแผ่นดิน นะครับ และ อังคารนำหน้าลัก มีดาวเกตอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ สิบองศา อันนี้มีมฤตยูอันนี้มีจันทร์ ที่ตัวสำคัญคือดาวพุธ กับดาว ดาวศุกร์ และดาวราหูเนี่ย มันอยู่ในเรือนวินาศ ไอ้ไอ้เนี่ยคนไทยจะสามัคคีกันยาก จะมีสองพรรคในหนึ่งพวกเสมอ สองพรรคในหนึ่งพวกอย่างสมัยจอมพลปจะเห็นได้ชัดว่ามีคุณเผ่าก็มีคุณสฤษดิ์ ก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ทุกทุกสมัยนะครับแม้ทั้งในพรรคการเมืองก็มีสองกลุ่มในหนึ่งพรรคนะครับหรือในองค์กรของรัฐบาลต่างๆเนี่ยรวมทั้งหน่วยราชการต่างๆเนี่ยก็จะมีสองพรรคในหนึ่งพวกเสมอเพราะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยมันหนีไม่พ้นที่ว่า ต้อง ผู้นำรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็ตามเนี่ยนะครับก็ต้องต้องเจอปัญหานี้ นะฮะปัญหาของการแตกสามัคคีและไม่ลงรอยกันเนี่ยนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาของดาวราหูนะครับดาวราหูเนี่ยจะเป็นตัวชี้สำคัญขณะนี้ราหูจรมันอยู่ตรงนี้นะครับ พอพอวันที่สิบหกมกรา สิบหกมกราห้าเก้าเนี่ย ราหูจรมันขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาในเรือนชะตาที่ดีเนี่ยอันนี้เป็นเรือนชะตาที่เสีย ตอนนี้ที่ราหูมันสงบเนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่าราหูสงบ พอราหูขึ้นมาเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองไม่สงบอีกนะครับ ช่วงที่ปฏิวัติราหูเล็งลักเนี่ยนะครับพอวันที่สามสิบมิถุนา สามสิบพฤษภาของปีห้าเจ็ดราหูมาตรงนี้นะครับตอนที่ราหูเล็งลักทีไรนะนะครับบ้านเมืองก็ไม่สงบที่มี ที่มีการที่ก่อการทำให้เกิดการรัฐบาลชุดนี้มาอ้างได้ว่า ต้องทำการปฏิวัติเนี่ยนะครับก็เพราะราหูเล็งลักราหูทับลักก็เคยเมื่อสมัยปีเก้าสิบ คุณผิน กับพลเอกกาดเก่งดรุมยิงก็ปฏิวัตินะครับทำนองเดียวกันพอราหูตรงนี้นะครับราหูเข้าตรงนี้เมื่อปีสี่สิบก็เคยมาแล้ว สี่สิบต้มยำกุ้งนะครับเพราะนั้นผมจะเน้นให้เห็นว่าหลังจากสิบหก มกราห้าเก้าเนี่ยต้องเกิดกรณีต้มยำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออย่างนี้ครับ
อืม
ที่จริงก็เป็นความตั้งใจนะไอ้ช่วงท้ายๆเนี่ยเราไม่กล้าเปิด
ค่ะ
มันแรง
เออ
มันแรง
เรื่องปฏิวัติซ้อนใช่ไหม
มันแรง
ภายในปี ห้าเก้า <chuckles>
<laughs> เขาไม่เรียกปฏิวัติเขาเรียก รัฐประหาร
รัฐประหาร
ปฏิวัติคือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง
เปลี่ยนแปลงการ โครงสร้าง แต่ถ้าแค่ยึดอำนาจ
แต่ว่ารัฐประหารก็แค่การเปลี่ยนมืออำนาจ
ยึดอำนาจการบริหาร
ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ
รัฐประหารเปลี่ยนมืออำนาจ
รัฐประหารยึดอำนาจ ใช่ ยึดอำนาจการบริหาร
โอเค สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นไป สถานการณ์บ้านเมืองจะไม่สงบ
อืม จนถึง
ตั้งแต่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นไป
ค่ะ
เศรษฐกิจจะตกต่ำ
ใช่แล้ว
น้องๆต้มยำกุ้ง
โอ้ ปี สี่สิบ นี่ อืม
<laughs> และภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเกิด รัฐประหารซ้อน
ค่ะ แล้วก็ปี ห้าเก้า บอกเป็นปีที่แย่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมา แนะนำทุกคนก็ต้องประหยัดการจับจ่ายใช้สอยกัน
เดี๋ยวผมจะจับเอาโหนวารินกับโหนบุศรินทร์มาเผชิญหน้ากัน
อ่า สองคำทำนาย
ถ้ามีโอกาส
สองโหรดัง
เอาละครับ
ไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ